สวัสดีครับ จากร้าน BK เกษตรเก่าญี่ปุ่นนะครับ วันนี้อากาศเย็นๆนะครับ เราก็จะมารีวิวนะครับรถ เกษตรอเนกประสงค์ เป็นแบบเอวอ่อนนะครับ คันนี้ เป็นรถที่แบบว่าผมมองว่าเป็นรถที่ ตัวค่อนข้าง top option ดีนะครับ ถามว่าทำไมเราถึงคิดแบบนั้น เพราะว่าที่เราสัมผัสมานะครับ ก็คือแต่ต้องบอกก่อนว่าทุกอย่างมันคือรถมือสองญี่ปุ่นนะครับ ไม่ใช่รถมือหนึ่งเพราะฉะนั้นการตรวจเช็คต่างๆเราก็เปลี่ยนของเหลว เช็คกรอง เปลี่ยนสายพงสายพานให้หมดนะครับ แต่ลูกค้าใช้งานไปปุ๊บมีปัญหาขอให้โทรบอกเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ตัวเนี้ยมันเป็นรถเอวอ่อนอเนกประสงค์ก็คือยี่ห้อแบรนด์โนซาวะถามว่ามันดียังไง ดีครับ ดีกว่ารถไทยประดิษฐ์3ล้อ แน่นอนครับเพราะหนึ่งถามว่ามีคนถามว่ามันจะสู้รถ3ล้อได้หรือเปล่า สู้ได้ครับ รถ3ล้อโอเคพี่วิ่งบนถนนเร็ว แต่ถามว่าบรรทุกหนักๆแล้วลองขึ้นที่ชัน 45 องศาดูครับ ว่ามันจะไปได้หรือมันจะยกล้อนะครับ เราบางครั้งเรา ลูกค้าถามก็ต้องดูเหตุและผลด้วยว่ามันใช้งานได้ทุกสภาพไหมหรือว่าวิ่งเฉพาะที่เรียบๆโอเคพี่มันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนนะ แต่ทีเนี้ยคันนี้ครับผมมองว่ามันตอบโจทย์ ตรงที่ว่า 1เป็นเอวอ่อน 2เอวมันบิดได้ ซึ่งถ้าเป็นรถธรรมดาเวลาเราขึ้นที่ชันหรือขึ้นที่เอียง มันจะไปทั้งคัน แต่อันเนี้ยหัวเอียงกระบะอยู่กับที่ กระบะเอียงหัวอยู่กับที่นะฮะนี่คือการออกแบบของมาคือ ตัวกับหางมันจะแยกกัน เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นที่เอียงที่ชันมันจะ safety นะครับ ตัวนี้นะครับ กระบะเนี่ยก็จะกว้างอยู่ประมาณยาวประมาณ2เมตร กว้างอยู่ประมาณเมตร ประมาณผมว่าประมาณสักเมตร20ถึงเมตร50นะครับ แล้วก็ ต่อแผงขึ้นมาได้นะครับคันนี้บรรทุกได้500โล นะฮะ แล้วก็กระบะเนี่ยมันเปิดได้3ด้านก็คือเราปลดปุ๊บเราก็เสียบลงไปนะครับ กระบะมันก็ไม่ต้องมีล็อกคือมันจะมีล็อกอัตโนมัติ มาจากญี่ปุ่นเขาจะใส่เป็นยางธรรมดานะครับ ขอบ12 52นะครับ ตัวนี้ มันจะเป็นคล้ายๆเหมือนรถยนต์แหนบ5เส้น แล้วก็มียางนะฮะถ้าบรรทุกได้ตันหนึ่งก็คือ มันก็จะหนักเรื่อยแหนบมันก็จะแอ่นแล้วก็ยางมันก็จะไปกดที่ตัวคัสซีนะครับ ก็คือบรรทุกได้ประมาณตันหนึ่งครับ แต่มันก็แหนบมันก็จะนั่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าอยากให้แข็งก็เสริมแหนบเอานะครับ หรืออยากให้บรรทุกได้สูงของเบาก็เสริมแผงขึ้นไปนะครับ เมตร2เมตรก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ ส่วนนี่นะครับจุดเด่น ดูนะครับ ตรงนี้เป็นเพลา เป็นยอยนะครับ ไปปั่น ชุดปั่นนะครับ ระบบเบรกเป็นรถยนต์นะครับ ระบบเบรกเป็นดัมเบรกใช้น้ำมันเบรกเหมือนรถยนต์นะครับ แล้วก็เอวตรงนี้เอวมันจะบิดได้ ตัวนี้ก็เป็นคันชักซ้ายหรือขวา ตรงนี้ เป็นเกียร์ขับ2ขับ4นะครับครับ อันนี้ขับ2กดมาข้างหลังขับ4พิเศษดีครับ มี diff lock นะครับ ดึงปุ๊บล้อหมุนคู่นะครับ ส่วนเกียร์ ก็จะมี low high เดินหน้า3เกียร์1 2 3ถอยหลังถ้ากับ low 3 high 3ก็คือ6เกียร์เดินหน้า 2เกียร์ถอยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ตัวนี้เป็นเบรกมือ ไอเบรกเบรกนี่ครับเบรกรถไม่ให้รถไหลนะครับ ตรงนี้เป็นแต่ไฟหน้าแล้วก็คันเร่งฮะแต่ นี่ไฟหน้านะฮะ ส่วนท่อเขาก็จะมีมาให้ แล้วก็แก้ไขแล้วก็หุ้มด้วย ผ้ากันความร้อนนะครับ ตัวนี้ก็เครื่องเป็นยันมา NFAD นะครับ 8L นะครับ 8 แรงนะครับ ฝั่งนี้นะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ ผมฝั่งนี้ก็จะเป็น เบรก เท้าคันเร่งเท้า นี่เป็นกระปุกน้ำมันเบรก นะฮะไล่ให้เรียบร้อยอันนี้เป็นน้ำมันเกียร์นะครับ เบอร์ 90 อันนี้เราถ่ายให้แล้วนะครับ แต่ลูกค้าใช้ไปอาจจะถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็กรอง ตัวนี้น้ำมันเครื่องเราถ่ายแล้วกรองเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ใหม่ๆ สตาร์ทได้2ระบบ ทีนี้ถามว่าแล้วมันวิ่งได้เร็วไหมเร็วครับ เพราะอะไรครับเนี่ย standard มันเซ็ตมาเนี่ยผมว่าอยู่ประมาณสัก30-40แต่มันเป็นยางบั้งนะครับ แต่ถ้าเป็นยางเรียบวิ่งได้เร็ว แล้วก็เราอาจจะไปแต่งคลายแต่งปั๊ม แล้วก็คลายตัวดันคันเร่งมาอีกมันก็วิ่งได้เร็วอีกนะครับ แต่มันอันตรายนะฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับ เราก็มารีวิวบรรทุกฟางดูนะครับ แต่ถามว่าพื้นที่แฉะๆไปได้ไหมไปสบายครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้นะครับ ถ้าเราไปดูคลิปใน ยุโรปเราจะเห็นเขาไปวิ่งบนเขานะครับ ขึ้นเขาลงห้วย นะฮะสบายนะครับ ถ้าลูกค้าอยากให้มันสูงก็เปลี่ยนเป็นยางขอบที่สูงขึ้นนะครับ คลิปส่วนใหญ่จะอยู่ในฝรั่งเขาจะไปขึ้นเขาลงห้วยลุยลำธารนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ แล้วก็คันเร่งปุ๊บตัด นะตอนนี้ถ้าเราวิ่งที่ไม่เรียบนะครับ เราอาจจะใช้เกียร์ low วิ่งครับเป็นเกียร์ high มันจะเร็วเกินนะครับเนี่ย อันนี้ผมใช้ขับ2อยู่นะครับ วิ่ง low แถว low 1อันนี้ low 1นะครับ นี่ low 2อันนี้ low 3นะครับ วิ่ง low 3ดูครับ อันนี้ขับ2อยู่นะครับ ผมบอกว่า สายลุยครับคันนี้ครับดูนะครับ นี่ขับ2อยู่นะครับยังไม่ได้ใส่4นะครับ จะลองขึ้นแล้วผมวนลงข้างฝั่งนู้นนะครับดูนะครับ อันนี้อาจจะใส่โล2นะครับ ดูนะครับ นี่ขับ2นะครับ ขับ2อยู่นะครับนะจะไม่ค่อยขึ้นยังไม่ได้ใส่4นะครับ นะอันนี้ขับ2ไม่ขึ้นใช่ไหมครับนะดูฟรีลองใส่ diff lock ดูก่อนไม่ต้องใส่ขับ4นะครับใส่ diff lock ก่อน ใส่ diff lock นะครับ diff lock ก็ขึ้นแล้วนะครับยังไม่ได้ใส่ขับ4นะครับ เราปลด diff lock ก่อนครับ กด diff lock นะครับ แค่ diff lock ก็ขึ้นแล้วครับ ลองดูนะครับ สามนะครับเกียร์สามนะครับ ดูนะครับนี่นะนี่ใส่ low สองครับ อันนี้ขับสองนะครับนะไปไม่ได้ฮะ เนี่ยมันฟรีครับ คือขับสองก็คือล้อไหนที่มัน เบามันจะปั่นนะครับเนี่ยติดไปขับสี่ดูครับ ขับสี่ นะ ไม่ขับสี่ไม่ใส่ diff lock นะครับลุยครับ สายลุยครับไม่ต้องคุยครับ นี่แค่ใส่ขับสี่นะครับ diff lock ยังไม่ได้ใส่นะครับ ดูนะครับ นี่วิ่งที่เอียงนะครับ แต่ถ้าเป็นรถสามล้อลองวิ่งดูนะครับมันทุกสูงนะครับผมว่าคว่ำนะครับ นะอันนี้สี่ล้อที่เอียงสบายสบายครับ นะเอวมันจะบิดนะครับเห็นไหมครับมันจะไม่ตรงกัน เราดูนะครับจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ผมถามว่าสามล้อทำได้ไหมทำไม่ได้นะครับแบบนี้นะครับ ยกล้อนะครับนี่ฮะ ลองดูนะครับลองดูนะครับ ครับ ดูนะครับสบายครับ เดี๋ยวขึ้นอีกรอบนะครับ สายลุยครับ ดูนะครับดูนะครับอันนี้สองนะครับ อันนี้ใส่ขับสองก่อนกดไปขับสองแล้วนะครับ ขึ้นไหวครับขับสองไหวไหมครับเนี่ยขับสองนะมันฟรีนะ ไปไม่ไปฮะขับสี่ครับ นะสบายครับผม diff lock ยังไม่ได้ใช้แล้วนะมันสูงนะครับนี่ครับ ฮัลโหลว่าขึ้นรถเหรอ ขึ้นรถเดี๋ยวให้คนถ่ายขึ้นรถก่อนนะครับเราจะวิ่งกลับบ้านนะครับ ขึ้นเลย นะครับเราถ่ายสดๆนะครับไม่ตัดต่ออาจจะมีบางช่วงนะครับนะเราวิ่งกลับนะครับ อันนี้เราใส่ขึ้นมาที่เราก็ขับ2ก็พอครับ ลุยครับ หรือที่ไม่เรียบเราก็วิ่งช้าๆหน่อยครับ ใส่3ดูครับ นี่เราวิ่งนี่เราก็ใช้โลครับเดี๋ยวเราจะวิ่งบนถนนจะใช้ไฮแล้วครับ ขึ้นถนนแล้วนะครับ พร้อมยังครับพร้อมแล้วไปเลยครับ ไปแล้วนะครับ ไปแล้วครับผมในบนถนนนะครับ นี่ยังไม่ได้แต่งเครื่องเลยครับยังไม่ได้แต่งปั๊มครับ ดูครับวิ่งครับสัก30-40ครับนะฮะสบายสบายครับ ความเร็วน่าอยู่ประมาณสัก30 ถึง 40ครับ เนี่ยกระจกวินเทจ นะฮะ บอกแล้วไม่ธรรมดาครับ ชิวๆครับ นะ วิ่งพวกนี้อาจจะมีกลิ่นสายพานนะครับเพราะว่าพอดีสายพานมันอาจจะ พวกยางมันอาจจะมีสึกแล้วมีกลิ่นออกมานะครับ อันนี้3ไฮนะครับถ้ากับว่า อันนี้เกียร์6แต่ถ้าอยากให้เร็วใช้ยางใหญ่ยางเรียบจะวิ่งเร็วครับแล้วก็ใช้ปั๊มหน่อยนะครับแต่งปั๊มหน่อยโอ้วิ่ง นะ แป๊บเดียวครับ นะเร็วไหมครับ เดี๋ยวเราจะลงตรงนี้หน่อยนะครับผมจะลองดูนะครับ ลองขึ้นที่นิ่มๆดูนะครับ ลองดูนะครับเบรกอยู่นะครับเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนเป็น low นะครับ low 2นะครับ low 3ครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ แป๊บนึงครับรอคนถ่ายลงก่อนครับผม เดี๋ยวผมจะลงตรงนี้ให้ดูนะครับ ดูนะครับใส่เกียร์2นะครับ นี่ครับทำไม4ล้อมันทำได้ครับดูนะครับ นี่นะครับ สบายเลยครับนะ เราจะลองขึ้นที่เอียงให้ดูนะครับ ลองดูนะครับจะขึ้นที่เอียงนะครับอันนี้ใส่โลดีกว่าครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะอันนี้ขับ2ไม่ไปแล้วนะฮะไม่ไปครับติดครับ ขับ4ครับ ไปแล้วขับ4ไปแล้วครับ นี่คือเอวอ่อนนะครับข้อดีของ เอวที่มันบิดนะฮะตัวรถตรงแต่เอวบิดเห็นไหมฮะ มันก็เลยไม่มีผลต่อการนั่งนะครับ นะ แต่ถ้าเป็นรถเอวตรงถ้ามันจะบิดถ้าตรงนี้มันหนักถ้าตรงนี้มันหนักมันบิดปุ๊บอันนี้ก็จะหงายเลยนะครับ ดูนะครับ นะ นี่คือข้อดีของเอวอ่อนที่เขาออกแบบมานะครับ ปลอดภัยครับ ลองถอยดูนะครับ ลูกค้าบอกที่3ล้อดีกว่านะครับลองมา test ให้3ล้อระบบ3ล้อมา test แบบนี้ดูนะครับ ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ นะฮะ สบายครับ ลองขึ้นแล้วก็พอลองขึ้นแล้วก็พอแล้วนะครับ อันนี้ใส่ขับ2ดูครับ ยังไม่ได้ใช้ diff lock เลยครับแค่ขับ4นะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ให้ไปดูนะครับว่า3ล้อทำได้หรือเปล่าแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับอันนี้ขับ2นะครับยังไม่ได้ขับ4นะครับ นะฮะ ดูนะครับ นี่ครับดูครับดูนะครับใช้ได้ครับผม เดี๋ยวมาลองดูนี่อีกทีนะครับ จะให้ดูตอนลงร่องนี้นะครับ ดูหลุมนี่นะครับ ใส่หนึ่งนะครับหนึ่งโลกันนะครับให้1 โล1 โลครับอันนี้ใส่ขับสองนะครับ ดูนะครับ ลองดูนะครับ นะ เนี่ยนะเป็นไงครับอันนี้ขับสอง ดูนะครับ เบรก ถอย นะ มันไม่ขึ้นใช่ไหมครับขับสอง ลองใส่ขับสี่ ขับสี่ขึ้นไหม อ๋อมันติด สี่ก็ไม่ขึ้นdiff lock เนี่ย diff lock นะขึ้นเลยครับเห็นไหม นี่คือข้อดีของ diff lock นะครับ นะ กด diff lock โอเคใครสนใจไงก็สอบถามกันได้นะครับมีอีกหลายคันนะครับผม ติดต่อร้านอยู่ราชบุรีครับติดต่อที่ 092 256 นะครับ 5474 นะครับขอบคุณครับ